หญิงวาสินีนรเศรษฐีคุณค่ะ เป็นกุมารแพทย์นะคะ เป็นคนหนึ่งที่ผ่านโปรแกรมชะลอวัยออนไลน์ค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทีมงานนะคะ ที่ได้ให้โอกาสได้มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาค่ะ หรือว่าคำถามที่มักจะพบบ่อยๆในโปรแกรมชะลอวัยออนไลน์ค่ะ คำถามก่อนเข้าโปรแกรมนะคะ ที่มักจะมีคนมีคำถามหรือว่ามักจะสงสัยอยู่มากๆนะคะคำถามแรกเลยค่ะทำไมห้ามกินผลไม้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราคงต้องมาทำความรู้จักก่อนค่ะว่าผลไม้เนี่ยมันประกอบไปด้วยน้ำตาลอะไรบ้างนะคะ น้ำตาลที่อยู่ในผลไม้ค่ะจะมี2ส่วนค่ะ ส่วนแรกคือน้ำตาลกลูโคสค่ะ ซึ่งจะมีอยู่ประมาณ 45% ค่ะ ส่วนที่2คือน้ำตาลฟรุกโตสค่ะ ซึ่งจะมีอยู่ประมาณ 55% ค่ะ ซึ่งน้ำตาลกลูโคสกับน้ำตาลฟรุกโตสเนี่ยแตกต่างกันยังไงค่ะ แตกต่างกันตรงที่ว่าน้ำตาลกลูโคสเนี่ยค่ะ สามารถให้เป็นพลังงานให้กับเซลล์ต่างๆของร่างกายได้ โดยเฉพาะเซลล์สมองนะคะ ส่วนน้ำตาลกลูโคสเนี่ยค่ะ มันจะไม่ได้ให้พลังงานกับเซลล์อื่นๆนะคะ แต่มันจะวิ่งตรงไปที่ตับค่ะ ซึ่งตับของเราเนี่ยจะใช้น้ำตาลฟรุกโตสเนี่ยค่ะ ได้ประมาณ 25 กรัมต่อวันค่ะ เท่ากับ ส้ม1ผล หรือว่าเท่ากับแอปเปิล1ลูกเล็กนะคะ คราวนี้เนี่ยน้ำตาลผลไม้มันไม่ได้ปลอดภัยอย่างที่เราคิดนะคะอะไรบ้างที่เป็นเหตุผลว่าน้ำตาลผลไม้ไม่ได้ปลอดภัยนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ อย่างที่อธิบายให้ฟังไปแล้วว่าน้ำตาลฟรุกโตสจะวิ่งไปที่ตับใช่ไหมคะ ส่วนที่เกิน 25 กรัมต่อวันเนี่ยค่ะ มันจะถูกเปลี่ยนค่ะ ตับจะเปลี่ยนไปให้เกิดเป็นไขมันค่ะ แล้วก็ทำให้เกิดเป็นไขมันพอกตับ และอาจจะทำให้มีการทำงานของตับที่แย่ลงได้นะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยน้ำตาลฟรุกโตสเองเนี่ยค่ะ ก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็นไขมันค่ะ พอกตามส่วนต่างๆของร่างกาย ทำให้เกิดไตรกลีเซอไรด์ในเลือดสูง หรือว่าทำให้มีไขมันในเลือดสูงขึ้นด้วยได้นะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยค่ะ ก่อนหน้านี้เราอาจจะเข้าใจว่ากรดยูริกอะค่ะ เกิดขึ้นจากการที่เราทานอาหารที่มีกรดยูริกสูงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เครื่องในหรือว่าเนื้อไก่หรือว่ายอดผักนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยน้ำตาลฟรุกโตสก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดกรดยูริกสูงขึ้นด้วยได้ค่ะ เนื่องจากว่าตับเนี่ยแหละค่ะ จะเป็นตัวเปลี่ยนน้ำตาลฟรุกโตสค่ะ ให้ได้เป็นผลลัพธ์สุดท้ายก็คือกรดยูริกค่ะ ยิ่งกินผลไม้มากได้น้ำตาลฟรุกโตสมากก็ทำให้เกิดยูริกในเลือดสูงขึ้นได้ค่ะ แล้วกรดยูริกนี่เองค่ะ ก็จะทำให้เกิดการอักเสบ ในเส้นเลือดต่างๆนะคะ แล้วก็ทำให้ไตเกิดการอักเสบด้วยค่ะ แล้วก็ทำให้เกิดมีปัญหาเรื่องความดันโลหิตสูงตามมาได้ค่ะ นอกจากนี้แล้วเนี่ย ถ้าเรามีไขมันในที่ไหนที่เยอะๆในร่างกายนะคะ อวัยวะนั้นเนี่ยก็จะตอบสนองต่ออินซูลินได้ลดน้อยลงค่ะ ทำให้เกิดภาวะดื้ออินซูลิน แล้วก็ทำให้เกิดเป็นเบาหวานตามมาได้ค่ะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยน้ำตาลฟรุกโตสค่ะ เป็นอาหารนะคะของจุลินทรีย์ในลำไส้ค่ะ แต่ถ้าเราทานฟรุกโตสมากจนเกินไป สมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ของเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปค่ะ ทำให้เกิดมีการ พอกของไขมันเพิ่มขึ้นด้วยได้นะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยน้ำตาลผลไม้ค่ะหรือน้ำตาลฟรุกโตสเนี่ยไม่กระตุ้นฮอร์โมนอิ่มนะคะเราจะกินผลไม้ได้เยอะมากกินฟรุกโตสได้เยอะมากกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มค่ะยิ่งกินเยอะก็ยิ่งทำให้เกิดมีปัญหาเรื่องไขมันสูงขึ้นในร่างกายขึ้นด้วยได้ค่ะนั่นก็คือเหตุผลทั้งหมดที่ทำให้ในโปรแกรมของเราในช่วง2เดือนค่ะขอให้งด ผลไม้ไว้ก่อนเพื่อให้เราได้น้ำตาลฟรุกโตสที่ลดน้อยลงค่ะนอกจากนี้เรายังต้องมาทำความรู้จักกับฟรุกโตสในอีกรูปแบบนึงนะคะก็คืออยู่ในรูปแบบของน้ำตาลอุตสาหกรรมค่ะหรือเรียกว่า High Fructose Corn Syrup ซึ่งจะมีมากในไหนก็จะมีมากอยู่ตามซอสต่างๆหรือว่าอาหารแปรรูปค่ะหรือว่าพวกขนมต่างๆนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมอยู่ในโปรแกรมเราถึงให้ลดจำนวนการใช้ซอสลงแล้วก็ลดการกินอาหารแปรรูปนะคะ มาค่ะคราวนี้ก็เป็นคำถามที่2ค่ะที่ทุกคนมักจะมีคำถามเช่นเดียวกันค่ะว่าทำไมในโปรแกรมถึงห้ามออกกำลังกายจริงๆแล้วเนี่ยการออกกำลังกายไม่มีใครเถียงเลยนะคะว่าการออกกำลังกายดีค่ะและในโปรแกรมเราเองก็คิดอยู่แล้วค่ะว่าการออกกำลังกายดีแต่ถ้าเราออกกำลังกายในช่วงระยะเวลาที่ไม่เหมาะสมค่ะอาจจะทำให้เกิดผลเสียมากกว่าผลดี เมื่อ2อาทิตย์ก่อนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะคุณหมอนิกได้มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องว่าทำไมโปรแกรมชะลอวัยถึงห้ามออกกำลังกายซึ่งเป็นคลิปที่ดีมากๆนะคะถ้าใครยังสงสัยก็ขอจากเลขาได้เลยนะคะเพื่อไปฟังซ้ำได้เลยนะคะว่าทำไมห้ามออกกำลังกายแต่ในวันนี้เนี่ยค่ะจะมาสรุปให้ฟังสั้นๆนะคะว่าทำไมถึงห้ามออกกำลังกายเหตุผลแรกค่ะเพื่อลดความเครียดของร่างกายค่ะเมื่อน้ำหนักตัวของเราเยอะๆเนี่ยเวลาที่เราไปออกกำลังกายจะเกิดการบาดเจ็บได้แล้วก็ทำให้ร่างกายเครียดได้ค่ะเมื่อร่างกายเครียดก็จะทำให้เกิดมีฮอร์โมนตัวหนึ่งที่เพิ่มมากขึ้นคือฮอร์โมนคอร์ติซอลค่ะแล้วฮอร์โมนคอร์ติซอลนี่เองค่ะมันเป็นตัวสลายค่ะมันจะไปสลายกล้ามเนื้อของเราเพิ่มขึ้นทำให้กล้ามเนื้อแดงของเราเนี่ยลดน้อยลงค่ะสาเหตุที่2ก็คือเพื่อลดการอักเสบของร่างกายช่วงระยะเวลาที่เรามีไขมันภายในที่มากๆเนี่ยค่ะไขมันพอกอยู่ตามอวัยวะต่างๆเนี่ยจะทำให้มีการอักเสบในร่างกายที่เพิ่มมากแล้วก็ทำให้มีเซลล์ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยค่ะก็จะดื้อต่ออินซูลินไวต่ออินซูลินลดน้อยลงค่ะแม้กระทั่งกล้ามเนื้อของเราเองกล้ามเนื้อของเราเองก็จะเกิดการสะสมของไขมันเพิ่มขึ้นค่ะก็จะกลายเป็นกล้ามเนื้อขาวฉะนั้นถ้าเราไปออกกำลังกายในช่วงที่ไม่เหมาะสมเนี่ยกล้ามเนื้อที่ขึ้นกลายเป็นกล้ามเนื้อขาวนะคะไม่ใช่กล้ามเนื้อแดงร่วมกับว่าในช่วงที่ถ้าเราเป็นคนที่สุขภาพเนี่ยค่ะเป็นคนอ้วนแต่ไม่ได้เป็นคนที่อ้วนแบบสุขภาพไม่ดีคือมีแค่ไขมันภายนอกไขมันภายในไม่เยอะไม่มีปัญหาเรื่องการอักเสบไม่มีปัญหาเรื่องการดื้ออินซูลินนะคะหรือว่าผลเลือดปกติมันเป็นช่วงที่เหมาะสมในการออกกำลังกายเพื่อลดไขมันภายนอกค่ะแต่เมื่อไรก็ตามที่ร่างกายของเราเนี่ยยังไม่เหมาะสมคือมีไขมันภายในเยอะมีภาวะดื้ออินซูลินมีผลเลือดที่ผิดปกติช่วงนั้นเนี่ยค่ะเป็นช่วงที่ไม่เหมาะสมในการออกกำลังกายเพราะจะทำให้เกิดผลเสียมากกว่าผลดีค่ะและสาเหตุสุดท้ายนะคะที่ไม่ให้ออกกำลังกายเพื่อว่าในช่วงโปรแกรม2อาทิตย์2เดือนเนี่ยค่ะเราต้องการให้เปลี่ยนกล้ามเนื้อขาวให้เป็นกล้ามเนื้อแดงค่ะโดยให้หยุดการออกกำลังกายไปก่อนเพื่อให้กล้ามเนื้อขาวไม่เพิ่มขึ้นและให้สมดุลฮอร์โมนของเราอะค่ะ สมดุลได้มากขึ้นทำให้เกิดการสร้างกล้ามเนื้อแดงได้ดีขึ้นเพราะกล้ามเนื้อแดงเนี่ยแหละค่ะเป็นเตาเผาพลังงานที่ดีค่ะเพราะว่าสามารถเผาพลังงานได้มากกว่าไขมันได้ถึง 25 เท่าเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายของเรามีไขมันภายในลดลงเท่ากับจำนวนที่ควรจะเป็นแล้วก็จะเป็นช่วงที่เหมาะสมกับการกลับไปออกกำลังกายค่ะเพราะฉะนั้นในช่วง2เดือนที่อยู่ในโปรแกรมเราถึงให้งดการออกกำลังกายไปก่อนนะคะ ค่ะมามีคำถามนึงค่ะในช่วงก่อนเข้าโปรแกรมที่มักจะถามกินยากไหมไอ้น้ำเม็ดเม็ดที่ให้ทานเนี่ยค่ะก่อนอื่นต้องมาทำความรู้จักกับโปรแกรมก่อนคือโปรแกรมเนี่ยค่ะจะต้องใช้สารอาหารทดแทนมื้ออาหารนะคะเพื่อที่ให้ร่างกายเราได้สารอาหารให้ครบ5หมู่ค่ะซึ่งเราก็เรียกมันว่าเชคซึ่งเชคเนี่ยจะมีลักษณะเป็นผงเอาไปผสมน้ำค่ะบางคนก็กังวลว่ามันจะกินยากจริงๆมันกินไม่ยากนะคะแต่ก็ถ้ารู้สึกว่ายากเนี่ยสามารถเลือกได้เลยค่ะมันมีรสชาติให้เราเลือกได้ถึง4รสชาติเลยนะคะช็อกโกแลตกาแฟวานิลาแล้วก็ซุปข้าวโพดค่ะเลือกได้ตามใจชอบเลยถ้ายังรู้สึกว่ายังยากอยู่กินเข้าไปแล้วยังรู้สึกไม่อร่อยลองเติมน้ำแข็งหรือว่าน้ำเย็นลงไปจะช่วยขึ้นได้ด้วยนะคะส่วนเม็ดเม็ดค่ะพวกวิตามินเม็ดเม็ดเนี่ยค่ะบางคนไม่ชอบกินอะไรที่เป็นเม็ดเม็ดหรือรู้สึกเหมือนการทานยาก็สามารถที่จะเอา วิตามินพวกนี้ค่ะไปบด ไปปั่นรวมกันกับ เชคได้เลยแล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไปนะคะส่วนน้ำมันปลาก็สามารถเจาะรูแล้วก็บีบน้ำมันลงไปได้เลยซึ่งก็จะทำให้ สามารถกินพร้อมกันไปได้เลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกินไม่ยากค่ะสำหรับสารอาหารทดแทนนะคะ ต่อมาค่ะคำถามระหว่างเข้าโปรแกรมค่ะซึ่งก็จะมีคำถามมากมายเลยค่ะคำถามแรกที่พบบ่อยๆก็คือหิวท้องร้องท้องรอกโคกคลากนี่ทำยังไงก่อนอื่นต้องมาทำความเข้าใจก่อนค่ะที่เราหิวแล้วเราท้องร้องนี่เกิดจากอะไรเกิดจากที่เราเคยมีพฤติกรรมการกินที่ผิดๆมาก่อนค่ะกินเยอะกินมากกินทีมหาศาลจนทำให้กระเพาะเราขยายตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็กลายเป็นภาวะกระเพาะคลากค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อพอมีกระเพาะคลากปุ๊บแล้วตอนที่เข้าโปรแกรมเนี่ยเราต้องทานอาหารสารอาหารทดแทนเนี่ยค่ะซึ่งมันมีปริมาณที่น้อยลงนะคะก็เลยทำให้เรามีอาการหิวบ่อยได้สิ่งที่ช่วยเราได้ค่ะไข่ต้มช่วยคุณได้ค่ะคุณสามารถกินไข่ต้มในช่วงระยะเวลาที่คุณหิวได้เลยนะคะโดยกินได้ประมาณถ้าเป็นผู้หญิงคือกินได้ถึง4ฟองเลยนะคะกินได้ทั้งฟองส่วนผู้ชายกินได้ประมาณ6ฟองค่ะ ส่วนในบางคนค่ะที่เป็นคนที่มีการกระเพาะคลากมากๆอย่างเช่นคนเลือดกรุ๊ป O กับกรุ๊ป B ค่ะสามารถกินอกไก่ได้เลยนะคะอย่างเช่นช่วงตอนเย็นนะคะเรากินเชคไปแล้วตอน4โมงเย็นแล้วยังรู้สึกหิวอยู่ได้เนี่ยค่ะตอน6โมงหรือประมาณทุ่มหนึ่งอย่าให้เกินทุ่มหนึ่งนะคะสามารถกินอกไก่นึ่งได้เลยค่ะเพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องหิวบ่อยๆท้องร้องเราก็สามารถแก้ไขได้ค่ะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยค่ะบางคนอาจจะมีปัญหาเวียนหัว ปวดหัววูบวิววิววูบวูบหรือว่ามีอาการตาพร่ามัวมีมือสั่นใจสั่นหัวใจเต้นเร็วปวดหัวปวดไมเกรนอ่อนเพลียไม่มีแรงหรือว่ารู้สึกหิวง่ายอยากจะกินไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างอาการต่างๆเหล่านี้ค่ะคือภาวะน้ำตาลต่ำค่ะคราวนี้ตอนที่เรามีภาวะน้ำตาลต่ำเนี่ยเกิดจากอะไรเกิดจากที่เราเคยกินจุบกินจิบกินหวานติดหวานมาก่อนค่ะซึ่งภาวะพวกนี้มันเกิดขึ้นจากที่มีอินซูลินในร่างกายสูงค่ะในช่วงแรกเนี่ยที่เราควบคุมการทานอาหารเนี่ยค่ะก็อาจจะทำให้มีปัญหาเรื่องอาการต่างๆเหล่านี้มาได้เพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันค่ะป้องกันไว้ก่อนได้เลยป้องกันยังไงถ้าเรารู้ว่าเรามีพฤติกรรมการกินที่เป็นแบบนั้นเรา สามารถป้องกันได้โดยวิธีการกินไข่ต้มค่ะไข่ต้มสามารถช่วยกินได้เนื่องจากว่าไข่ต้มเนี่ยไม่กระตุ้นอินซูลินนะคะแล้วก็ไข่ต้มก็จะทำให้อยู่ท้องด้วยได้นะคะนอกจากนั้นเนี่ยค่ะห้ามงดข้าวนะคะข้าวมีความจำเป็นมากในการที่อยู่ในโปรแกรมของเราค่ะโดยสัดส่วนของอาหารควรจะต้องมีข้าวผู้หญิงควรจะมีข้าวประมาณทัพพีครึ่งค่ะผู้ชายควรจะมีข้าวประมาณ2ทัพพีค่ะ อย่างที่3ก็คือให้งดการทำกิจกรรมระหว่างวันที่มากจนเกินไปเพราะมันอาจจะทำให้น้ำตาลต่ำเพิ่มขึ้นได้มากด้วยนะคะควรจะเพียงแค่เดิน 10-5-5 เท่านั้นนะคะโดยอาการน้ำตาลต่ำเหล่านี้ค่ะจะมีอาการอย่างมากอยู่เพียงแค่ 3-5 วันค่ะเมื่อไหร่ระดับอินซูลินของคุณเนี่ยลดน้อยลงแล้วอาการต่างๆเหล่านี้จะหายไปเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะถ้าใครมีอาการต่างๆเหล่านี้แก้ไขได้ค่ะแล้วก็ป้องกันได้ค่ะ ต่อมาค่ะคำถามอีกคำถามหนึ่งก็คือท้องผูกจะทำยังไงทำไมเข้าโปรแกรมแล้วท้องผูกก็ต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าสารอาหารทดแทนของเราค่ะมันมีกากใยที่น้อยกว่าการกินอาหารครบ3มื้อค่ะเพราะฉะนั้นก็จะทำให้เกิดปัญหาเรื่องท้องผูกได้ร่วมกับวิตามินที่เราให้ทานเนี่ยมันมีความเข้มข้นมากค่ะและโปรตีนเนี่ยก็ต้องใช้น้ำ <coughs> ในปริมาณมากค่ะก็เลยสามารถทำให้เราเกิดท้องผูกได้ง่ายขึ้นนะคะวิธีการแก้ไข ก่อนอื่นต้องมาเรียนรู้ก่อนค่ะว่าลำไส้ของเราเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงนี่คือภาพของลำไส้ใหญ่นะคะกากอาหารจะถูกลำเลียงจากส่วนที่1ไปส่วนที่2แล้วก็ส่วนที่3ค่ะถ้าเรากินอาหารที่มีกากใยมากพอกินน้ำได้มากพอและลำไส้ของเรามีจุลินทรีย์ที่ดีได้มากพอเนี่ยค่ะยังไงระบบขับถ่ายก็จะดีค่ะร่วมกับถ้าเราไม่อั้นถ่ายด้วยนะคะเมื่อไหร่ที่เรามีการอั้นถ่ายมันจะใส่เกียร์ถอยหลังค่ะจะถอยหลังจาก3ไป2ไป1ค่ะแล้วก็จะทำให้คุณกลับไปไม่ถ่ายได้อีก 1-3 วันเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามอั้นถ่ายค่ะแล้วเราจะต้องทำยังไงเมื่อเรามีอาการท้องผูกนะคะสิ่งแรกเลยค่ะก็คือต้องทานอาหารที่มีกากใยมากขึ้นโดยเฉพาะผักใบเขียวค่ะโดยที่การทานผักเนี่ยค่ะก็ต้องคำนึงถึงหมู่เลือดด้วยถ้าคนเป็นเลือดกรุ๊ปโอซึ่งเป็นพวกมังสวิบัติเนี่ยค่ะก็ควรจะเลือกทานเป็นผักต้มค่ะแล้วก็ควรจะเลือกทานผักที่คิดว่าเหมาะสมกับตัวเองที่กินแล้วรู้สึกถ่ายได้ดีแล้วก็ไม่มีท้องอืดนะคะแล้วก็ต้องทานน้ำให้มากค่ะใน โปรแกรมเนี่ยแนะนำว่าให้ทานน้ำประมาณ 2 ลิตรครึ่งถึง 3 ลิตรเลยนะคะ โดยไม่รวมกับเชคนะคะ อย่างที่ 3 ค่ะ ให้เดิน 15-5 ค่ะ เพื่อที่จะกระตุ้นลำไส้ใหญ่ของเราให้มีการเคลื่อนตัว เพื่อทำให้ระบบขับถ่ายของเราดีขึ้น และให้ทานโปรไบโอติกตามที่โปรแกรมแนะนำเพื่อให้จุลินทรีย์ชนิดดีเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะ และที่สำคัญก็คือต้องให้เวลาในการขับถ่ายค่ะ แล้วก็ห้ามอั้นถ่าย ควรจะขับถ่ายให้เป็นเวลานะคะ และท่าในการนั่งถ่ายเนี่ยก็ควรจะต้องนั่งท่าให้ถูกนะคะ คือนั่งเหมือนท่ายองๆค่ะ หรือเอาเก้าอี้มารองเท้าเพื่อจะทำให้ลำไส้ส่วนทางออกเนี่ยตรงมากที่สุด เพื่อทำให้ขับถ่ายได้ดีที่สุด ถ้าพวกคุณทำวิธีการต่างๆเหล่านี้แล้วเนี่ยแล้วยังมีปัญหาเรื่องขับถ่ายอยู่ให้ปรึกษาเลขาได้เลยนะคะ เพื่อพิจารณาในการให้ยาระบายค่ะ เพราะว่าการขับถ่ายของเราเนี่ยควรจะมีประมาณ วันละ3ครั้ง หรือว่า3วันครั้ง ถ้าเกินไปกว่านั้นเนี่ยให้ลองใช้ยาระบายได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะคำถามที่พบมากมากเลยนะคะ ก็คือน้ำหนักค้างต้องทำยังไงและมันเกิดจากอะไร ก่อนอื่นนะคะ ถ้าคุณน้ำหนักค้างค่ะ ให้กลับไปเช็คเรื่องต่างๆเหล่านี้ก่อนเลยนะคะ การขับถ่ายค่ะ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการขับถ่าย น้ำหนักก็ค้างได้ค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าคุณจัดการเรื่องการขับถ่ายได้ดี น้ำหนักค้างก็จะดีขึ้นค่ะ อย่างที่2ก็คือต้องไปดูเรื่องของ4เสาค่ะ ว่าคุณเกาะ4เสาดีหรือเปล่า เสาแรกคือความเครียดค่ะ เมื่อไหร่ที่เครียดฮอร์โมนคอร์ติซอลก็จะหลั่งออกมามากขึ้น ก็จะทำให้การกำจัดไขมันของเราเนี่ยลดน้อยลงได้ค่ะ เครียดเมื่อไหร่ ก็จะทำให้น้ำหนักค้างได้ค่ะ อย่างที่2ไปดูเลยค่ะ แตกคอร์สไหม กินอาหาร6หมู่ต้องห้ามหรือเปล่านะคะ โดยเฉพาะหมู่หนึ่งที่บางคนอาจจะลืมนึกไปก็คือหมู่เค็มหรือหมู่แซบเนี่ยแหละค่ะ เพราะการทานเค็มเนี่ยค่ะ จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีโซเดียมเพิ่มมากขึ้น แล้วก็เก็บน้ำได้มากขึ้น จะทำให้ตัวคุณบวมได้ และทำให้น้ำหนักของคุณค้างได้ค่ะ อีกอย่างนึงนะคะ ก็คือเรื่องของการออกกำลังกายมากเกินไป หรือว่าการมีกิจวัตรประจำวันที่มากเกินไปค่ะ จะทำให้เกิดการอักเสบของกล้ามเนื้อได้ ทำให้ตับหยุดพักการกำจัดไขมันไปได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการนอนค่ะ ถ้าคุณนอนไม่ดี ปัญหาเรื่องของการนอนจะทำให้โกรทฮอร์โมนของคุณเนี่ยหลั่งออกมาลดน้อยลงค่ะ ซึ่งโกรทฮอร์โมนเนี่ยมันจะช่วยเรื่องของการกำจัดไขมัน แล้วก็สร้างกล้ามเนื้อ หลังจากนั้นก็จะทำให้คุณมีปัญหาเรื่องน้ำหนักค้างได้ และดื่มน้ำได้มากพอหรือเปล่านะคะ ส่วนสุดท้ายก็คือในเรื่องของผู้หญิงค่ะ ในช่วงที่มีประจำเดือนเนี่ย ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเนี่ยจะทำให้คุณมีปัญหาเรื่องตัวบวมได้ ถ้าช่วงที่มีประจำเดือนแล้วน้ำหนักค้างเนี่ยไม่ต้องกังวลนะคะ แต่ใครก็แล้วแต่ที่เช็คหมดเรื่องแล้ว คุณทำมันได้ดีมากๆเนี่ยให้กลับไปดูเลยค่ะว่าคุณเป็นพี่หมูหรือพี่หมีค่ะ ถ้าเป็นพี่หมีเนี่ยเราไม่โฟกัสเรื่องน้ำหนักนะคะ เราจะให้โฟกัสเรื่องของสัดส่วนค่ะ เนื่องจากว่าถ้าน้ำหนักค้างแต่สัดส่วนของคุณยังลง รอบเอวของคุณยังลง รอบสะโพกรอบแขนรอบขาของคุณยังลง แสดงว่าคุณมาถูกทางแล้วค่ะ เพราะว่ากล้ามเนื้อแดงกำลังขึ้นนะคะ ส่วนถ้าเป็นหุ่นพี่หมูค่ะ ในช่วง2อาทิตย์แรกคุณจะตื่นเต้นกับน้ำหนักที่มันลดลงมากๆ แต่หลังจากนั้นน้ำหนักมันจะลงช้าลงนะคะ เนื่องจากว่าไขมันภายนอกมันได้ออกไปแล้ว ในช่วงที่น้ำหนักลงช้าเนี่ยเป็นจากเรื่องของการกำจัดไขมันภายในค่ะ เพราะฉะนั้นให้ใจเย็นๆนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยค่ะนอกจากคำถามในช่วงระหว่างที่อยู่ในโปรแกรมแล้วเนี่ยคำถามหลังจบโปรแกรมก็มีอีกในคนที่จบโปรแกรมไปแล้วก็มักจะมีคำถามว่าเราจะกลับไปโยโย่หรือเปล่านะคะ ก่อนอื่นก็ต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนค่ะว่าทำไมการลดน้ำหนักถึงทำให้เกิดปัญหาเรื่องโยโย่ได้การลดน้ำหนักที่ไม่ถูกวิธีค่ะจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยกลัวตายค่ะจะเปิดโหมดเอาชีวิตรอดค่ะก็จะทำให้เราก็คือ ร่างกายก็คือจะเก็บกักทุกอย่างที่เรากินเข้าไปเนี่ยค่ะทำให้เรากลับมาอ้วนได้อย่างที่สองก็คือถ้าเราขาดสารอาหารค่ะลดแบบผิดวิธีจะทำให้การเผาผลาญของเราลดน้อยลงค่ะเมื่อเผาผลาญลดน้อยลงกลับไปกินแค่นิดเดียวก็กลับไปอ้วนค่ะอย่างที่สามก็คือกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันลดน้อยลงค่ะกล้ามเนื้อแดงลดน้อยลงเตาเผาพลังงานที่ดีมันหายไปค่ะเพราะฉะนั้นก็ทำให้โยโย่ได้เช่นเดียวกันอย่างที่สี่ค่ะเมื่อไหร่ที่คุณงดอาหารหรือว่าลดน้ำหนักที่ผิดวิธีฮอร์โมนหิวของคุณจะเพิ่มขึ้นค่ะกลับไปกินนิดเดียวก็จะยิ่งอยากกินงดมากก็ยิ่งอยากมากค่ะก็เลยกลับไปกินเยอะนะคะอย่างสุดท้ายคือท้อแท้ค่ะลดก็ไม่ลงกลับไปกินนิดเดียวก็ขึ้นก็เลยกลายเป็นกินไปเลยดีกว่าก็เลยโยโย่ไปเลยมาดูของโปรแกรมชะลอวัยออนไลน์ของเรานะคะโปรแกรมของเราเน้นเรื่องอะไรเน้นเรื่องของการลดไขมันภายในค่ะแล้วก็เพิ่มกล้ามเนื้อ ในโปรแกรมของเราเนี่ยค่ะเราจะได้สารอาหารจำเป็นครบถ้วนเพราะฉะนั้นเราจะไม่เข้าสู่ปัญหาของเรื่องการเผาผลาญที่ผิดปกติหรือเข้าสู่โหมดของ การเอาตัวรอดนะคะและที่สำคัญก็คือฮอร์โมนของเราได้รับการปรับอย่างสมดุลแล้วแล้วฮอร์โมนของเราที่เองอะค่ะจะเป็นตัวทำให้น้ำหนักของเราไหลลดลงไปเรื่อยๆต่อจากที่เราออกจากโปรแกรมแล้วแม้เราไปรับประทานอาหาร3มื้อแล้วก็ตามนะคะ อย่างสุดท้ายค่ะก็คือโปรแกรมของเราเนี่ยฟื้นฟูระบบเผาผลาญแล้วการทำงานของตับได้ดีขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยโปรแกรมของเราไม่ทำให้เกิดปัญหาเรื่องโยโย่แน่นอนค่ะมาดูนะคะตัวอย่างค่ะนี่คือตัวอย่างของน้าหนอนนะคะที่เริ่มต้นด้วยน้ำหนัก135จบโปรแกรมไปแล้วน้ำหนักของน้าหนอนก็ลดลงได้เป็นอย่างดี6เดือนน้ำหนักน้องน้าหนอนหายไปถึงครึ่งคนเลยนะคะโปรแกรมของเราไม่ใช่เพียงแค่ทำให้น้ำหนักหายไปแต่ดูสิคะน้าหนอนดูหนุ่มขึ้นชะลอวัยได้มากขึ้นชะลอชราได้มากขึ้นและที่สำคัญกล้ามเนื้อก็ขึ้นด้วยซิกแพคก็มานะคะอันนี้เป็นตัวอย่างของฝ่ายหญิงค่ะเห็นไหมคะว่าน้ำหนักลดลงต่อเนื่องได้อย่างแน่นอนค่ะแล้วก็ดูสวยขึ้นแล้วก็ชะลอชราได้อย่างแน่นอนค่ะ ก็ได้จบปัญหาต่างๆที่มักจะมีคำถามมาบ่อยๆนะคะก็ขอขอบคุณ ด้วยความปรารถนาดีของจากทีมงานชะลอวัยออนไลน์ค่ะขอบคุณค่ะ